ข่อยสาวอีสานนั่นเกิดมาดน หัวใจสับสนนอนฝันว่าอ้ายมาลอยจับ ในห้วงความฝันหัวใจมันเต้นตึบตับโอ้ยโอ้ยโอ้ยในห้วงความฝันหัวใจมันเต้นตุบตับอ้ายได้มือมาจับ เป็นตาสิดีแท้นอ เบิ่งสายตาอ้ายมันบ่ได้บอกว่าแค่อยากจับ แต่สายตาอ้ายอยากงับน้องกินเบิดโตแม่นบ่ คันเป็นจังซี่น้องอยากสิขอฝันต่อ อยากให้อ้ายนั่นนอ เข้ามาจับและงับไปเลย โอ้ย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 ใจมันเต้นตึบตับ ข่อยนั้นนอตื่นมาจากห้วงความฝัน โอ้ยโตมันสั่นแต่ต้องทำท่านอนเฉย รู้สึกตัวใดข่อยมาเสียดายแท้เว้ย รู้สึกตัวใดข่อยมาเสียดายแท้เว้ยข่อยบ่น่าฝันเลย โอ้ยลิโตนเจ้าของเด้ โอ้ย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 ใจมันเต้นตึบตับ ข่อยนั้นนอตื่นมาจากห้วงความฝัน โอ้ยโตมันสั่นแต่ต้องทำท่านอนเฉย รู้สึกต่อได้อยากให้เป็นจริงจังเลย รู้สึกต่อได้อยากให้เป็นจริงจังเลย ยังรออ้ายเฉลย มาจับมากอดอีหลีแน่เด้อ เป็นเพลงโจ๊ะๆค่ะ